ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลลัพธ์ของการที่เราใช้ดินปลูกแบบคลิปที่เราสอนไปตอนนู้นนะ อันนี้มันคือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสี่ ปีหกสี่นะฮะ ล้างและอ่านไม่ค่อยออก ก็ตอนนี้ วันที่ วันที่เท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด เดือนสิบ ปีหกสี่ ก็ประมาณเกือบเกือบหกเดือนใช่ไหม เดือนสี่กับเดือนสิบเกือบหกเดือนเนาะ ข้างในก็จะเป็น อันนี้เราเราพอเราเสร็จแล้วใช่ไหม ก่อนก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนอ่ะเราจะกรีดปากถุงทิ้งไว้ เพื่อให้ เขาปรับตัวกับข้างนอกได้นะครับผมก็คือกรีดปากถุงทิ้งไว้อยู่อย่างนี้เลยอยู่ที่เดิม อันนี้ครบหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆนิดๆมันก็จะมีแห้งบ้างนะครับ นี่เรามาดูผลลัพธ์ นี่ก็จะมีแห้งไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูละเอียด มีอีกหลายอันนะฮะแต่ว่า เราจะให้ดูประมาณนี้ก่อน อันนี้คือที่แยกเสร็จไปแล้วนะครับ
มีประมาณร้อย
ร้อยร้อยคือ
ร้อยร้อยร้อยกระถาง
น่าจะประมาณนั้นครับ
เกินเกินร้อยกระถาง
อันนี้เราจะให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ไอ้สีแดงๆเนี่ยอะไรเนี่ยครับ
น่าจะ น่าจะด่างนะครับ คิดว่า <laughs> ก็
แล้วแล้วคิดดูยังไงอะครับ
คิดยังดูไม่เป็นครับ
เบส
อ่าเราเราเรามาดู
ไอ้ที่มันที่มันไม่ใช่สีเขียวเนี่ยแดงๆชมพูนี่คืออะไรครับ
นี่ก่อน ไม่แน่ใจว่ามันแดดหรือมันด่าง มันจะมีอยู่สองกรณีนะครับ
ก็ตั้งแต่อยู่ในถุงมันก็สีแดง
แต่อย่างอันเนี้ยมันจะอันเนี้ยน่าจะด่าง อ่า
อันนี้เป็นยิมโนเหรอคะ
ใช่ครับ
ยิมโนทั้งหมดเลย
คือคือเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า มันใช่ไหมว่ามันด่างไหมอะไรคืออันเนี้ยเป็นพันรวมนะครับ คือพันรวมนี่หมายถึงยังไงพันรวมนี่หมายถึงว่า
ด่างต้นหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เราเอาโคลนดังต่างๆที่มีทั้งด่างเอยอะไรเอยทีลักทีเล็กมันติคัลเลอร์ เสือเหลืองอะไรก็แล้วแต่เราเอามารวมๆกัน สวยนะครับผมว่าสวยวันนี้เราจะมาสอนอันนี้ไม่ใช่คีย์หลัก
มาแลกเปลี่ยน
คีย์หลักก็คือเราจะมา สอนในแบบของเรานะครับว่า เราจะอย่างนี้มันแน่นนะฮะมันล้นเป็นภูเขาเลย นะเห็นไหมมันนูนขึ้นมาอย่างนี้เลย เออ เห็นไหม มันนูนขึ้นมาเลยนะ เราก็จะเอามาแยกนะครับให้มันกระจายกระจายเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้
อันนี้คือ
ให้มันให้มันโตได้ง่ายขึ้นไวขึ้น
วันนี้เรามากี่ถุงเนี่ยเอามา ถาดหนึ่งแต่เอาเอาเอาขึ้นมาแค่แค่นี้
ครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยละกันครับผม อ่ะ
วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ เดือน
อ่ะเราก็ดูอันนี้ก่อน
ตุลาคม
อย่างอันเนี้ยมันมันนูนใช่ไหมฮะ เราก็จะ พยายาม อ้าฟอร์เซปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นนี่คืออย่างนี้นะไม่ใช่บีบเขาเข้าหากันนะดึงเขาขึ้น หรือใครจะแทงด้านนี้ก็ได้แล้วก็งัดขึ้นใช้ใช้ตรงนี้เป็นคาน
ทั้งกระจุก ทั้งกระจุกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เนี่ยพยายาม หาช่องนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้น
บุบ
อ่าเขาก็จะออกมาเป็นยวง เนี่ยดึงเขาขึ้นมา ดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็แปะๆไว้ เดี๋ยวเขาหากินของเขาต่อเอง
สาธุขอให้เป็นคีดทั้งหมด
อืม น่าจะยาก
มีเขียวด้วยสองต้น
ถ้าจะบอกว่าเป็นคีดนี่ ยากนะครับ
แต่เป็นด่าง ความเป็นไปได้
เป็นด่างก็พอได้อยู่เพราะว่า ผลลัพธ์ออกมาให้เห็นแล้วนะครับชัดเจน
นี่นี่มี
เราก็ไม่อยากพูดเองอ่ะเดี๋ยวหาว่า นู่นนี่นั่นรอดูตอนโตเอาชัดๆกันเลยแล้วกันครับ
จะรู้ว่าด่างได้นี่ประมาณกี่เดือนคะ จากนี้ไป
แล้วแต่ต้นเลยฮะ แล้วแต่ต้นเลย
อันนี้มันทำไมเหมือนทีเล็กทีรักเลย
มันน่าจะมีเชื้อสายมาแล้วครับ
เราไม่ต้องมาเจาะเจาะรูเนี่ยเอามาเป็นแผงเลย
นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเขาก็กระจายเข้าไปอันนี้เอง อ่าอย่างอันนี้เราก็เก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวนี้เราจะมาหล่อน้ำอีกทีนึง อันนี้เราจะทำเพิ่มเพราะมันยังนูนอยู่
อ๋อ ครั้งนี้หมายถึงว่าแยกเฉพาะที่นูนๆเพื่อระบายออก ยังไม่ได้แยกเป็นพอตเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า เราขี้เกียจ ไม่ใช่เราขี้เกียจงานเราเยอะ
เราไม่เราไม่มีเวลา เรายังไม่มีเวลา อีกสองอาทิตย์จึงจะมีเวลา
อืม เวลาก็ไม่ได้มาทำอันนี้เวลาไปทำอื่น พูด พูดเข้า อ่ะประมาณนี้นะฮะ นี่เขาแข็งแข็งแข็งนะเนี่ยเราวางทับมันยังไม่อันนี้เลยเนี่ยวางทับมันยังแบบ
ไม่ยุบเลย
ยังยังเออยังลอยต้นมัน
แต่ก็อย่าไปวางเลยสงสารน้องหนู
อืม เดี๋ยวนี้เราก็มาทำต่อ เนี่ยแต่เนี้ยเขาแห้ง
อันนี้ไม่มี
เนี่ยอันเนี้ยเหมือนเหมือน เหมือนอะไรฮะ
มันด่างเหรอ ที่รัก
อืมเหมือนที่รักแบบที่แม่ถาม
อืม
หรือผมคิดเองผมดูใกล้ๆแล้ว
แต่ แต่ แต่อันนี้ไม่มีไม่มีสีแดงเลยอ๋อมีมีอยู่
เนี่ยอย่างอันเนี้ยเหมือนไหม อย่างนี้เหมือนไหม
ที่บ้านจะมีที่รักเป็นดง ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยที่รักหมดเลยใช่ไหม
ถือนิ่งๆไหม เนี่ยอย่างอันเนี้ยมันไม่ค่อยนูนแล้วมันก็ มันก็กระจายกระจายนะครับเนี่ยอาจจะมีหลุดๆแล้วก็เอาออกมาบ้าง มันแห้งด้วยนะฮะประเด็นมันเลยดูเล็กๆความจริงมันอาจจะนูนนั่นแหละแต่ว่ามันแห้งไป
อันนี้ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำใช่ไหมเราเปิดไว้เดือนหนึ่ง
อืม
เรากรีดถุงไว้หนึ่งเดือน
เปิดไว้เฉยๆนะฮะไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องอะไรเลยเรา เปิดทิ้งไว้ให้น้ำเขาออก อ่ะอันนี้เราก็ใส่ไว้ อันนี้ก่อนแล้วก็มาดูอันนี้ เนี่ยอย่างนี้กระถางมันโค้งเลยเห็นไหม้
โอ อันนี้ยูนตูนตูนออกมาเลย
เนี่ยถ้าถ้าไซส์มันเป็นเงี้ยคือ
โอ้โหใหญ่
ไซส์ฟอร์มของยิมโนละใช่ไหม
ใหญ่เห็นเลย
ถ้าอย่างเงี้ยเห็นว่ามันมีด่างก็คือด่างแต่นี้มันไม่มีด่าง
ใหญ่มากต้นนี้มีใหญ่อยู่ต้นเดียวต้นใหญ่น่าจะเป็นไม่ด่างเพราะด่างจะต้นเล็ก
ไม่เกี่ยวนะฮะคือด่างจะโตช้าใช้คำนี้ดีกว่า ไม่เกี่ยวว่าต้นใหญ่มันจะไม่ด่างอะไรอย่างงี้ต้องใช้คำว่าด่างอาจจะโตช้านะครับ
แต่สีแดงแป๊ดนี่มันน่าจะด่างเนาะดูสิ
ก็อาจจะนะฮะ
มันมีบางอันแดงแป๊ดเลย อากาศหนาวแล้วเหมือนลมหนาวมา
เนี่ยเราก็ค่อยๆทำไป มีแรงก็ทำไม่มีก็ พัก
นอนพักผ่อนเอาแบบเราพร้อมเอาแบบเราทำแล้วมีความสุข
แต่ส่วนใหญ่จะพักมากกว่า เหนื่อย
และอีกต้นหนึ่งนะคะนะที่อยู่ข้างๆ
อันนี้มันใหญ่เดี๋ยวเรา เขารอดอยู่แล้วอันเนี้ย
เพียงรอดหมดทุกกระถางค่ะ เราก็จะได้ไปแจกลูกเพจเรา
นี่ประมาณนี้พอมันจะเต็มแล้วเราก็ เอาวางไว้ กระถางใหม่มา
วันนี้เรามา เขาเรียกว่าอะไรจะว่าแยกพอร์ตก็ไม่ใช่
ก็แยกนั่นแหละ แต่ว่า แยกแบบคร่าวๆก่อน
แยกเฉพาะที่มันหนาแน่นก่อน ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้ามันอันใหญ่มันจะแยกง่ายไงครับอันนี้มันเราปลูกไว้แน่น
เหยาะ อะไรนะเขาเรียกว่า
โรย
โรย โอ้ยนี่มันแน่นบึกเลยนะยุนยูนอ่ะโอ้
เนี่ยได้ยินเสียงลาก ลากแตกไหม กรอบกรอบเลย
นี่ยูนเยอะนะ เปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยทุกต้นไหมคะ
ติดนี่คือ
โตอยู่จนโต
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆอุ้ยอย่างเงี้ยเราทำร้ายน้องไปแล้ว
ยังใช้ได้อยู่
เดี๋ยวค่อยมาดู คือมันแน่นมากนะครับเราอาจจะต้องยอมสละ บางต้น หลายต้นละ เป็นคลิปการทำ <laughs> ขอโทษครับคุณผู้ชม
ของจริงของจริง
อืม
ของจริงจริง
เป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำอะว่าเออถ้าเราทำแรงไปมันจะเป็นนี้นะ
แต่ถ้าไม่ดึงแรงก็ไม่ออกมันแน่น
อืม
เมื่อกี้แม่ดึงละมันแน่น มือสั่นเลย
อย่างนี้แล้วก็ดู อ่านี้ใช้ได้แล้วก็ใส่ไป อย่างนี้ก็ประมาณนี้แหละเยอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นใหม่จะต้องโรยน้อยๆหน่อย
อืมโรยอย่างนี้แหละจะได้แย่งกันดูดน้ำ
อ๋อจะได้โตเร็วๆ
อย่างนี้มันช้ำนะฮะเห็นไหมมันใสๆอ่าปลูกก็ได้แต่ผมว่าน่าจะเน่า
ปลูกไปก่อน ลุกนี่อันนี้
อย่างเงี้ยมันหายไปเลยน้ำมันลอกออกมาเลย
นี่นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
อย่างอันนี้ก็ช้ำ
นี่สองอัน
อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้มัน เนื้อลอก เห็นไหมเนื้อมันแหว่งไปแล้ว อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้ คือยิ่งต้นเขาเล็กอ่ะการอยู่รอดเขาจะ ค่อนข้างจะแบบ ตัวเขาจะดันทุลัง ตัวเขาจะแบบพยายาม
อันนี้สีชมพู เมื่อกี้สีน้ำตาลบ่งบอกถึงสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบเลยเนี่ย
แต่รุ่นที่สองเนี่ยเราเขียนแล้วนะคะว่าเป็นพันธุ์อะไรพันธุ์อะไรนี่คือรุ่นแรก เราอยาก เราเพื่อไม่ให้เป็น สูตรเราก็คือเพื่อไม่ให้ รู้ว่า นี่ลูกรักนะจะสนใจเป็นพิเศษนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดกันไว้ แต่รุ่นที่สองเนี่ยเราแปะไว้เรียบร้อยเลยว่าสายพันธุ์อะไรเป็นอะไร อันนี้เราต้องการลุ้น จะจะลุ้นก็ไม่เชิงเราจะ เอาไว้เรียนรู้เท่าที่เราคิดกันไว้ ไว้เรียนรู้ว่าอ๋อเป็นแบบนี้นะคือแบบนี้ ดูซิว่าสันนิษฐาน การคิดของเรามันถูกต้องไหม เราก็มีแผนในใจของเรากัน ระหว่างคุณแม่กับคุณลูก ใช่ไหมครับ
กำลังใช้สมาธิ
พอตนี้น่าจะด่างเยอะพอสมควร รุ่นสองนี่ด่างก็คือด่างเลยมิกก็คือมิกเลยแยกชัดเจนค่ะ
ใช่ อันนี้เราเขียนว่ามิกนะครับ ก็คือรวมทั้งด่างรวมทั้งเขียว แต่ ที่ขายให้ให้เพื่อนๆไปมันคือ เซตนี้เนี่ยแหละฮะ
คือมิก
แต่หลังจากนี้ไปมันจะเป็นแบบ เขียวก็คือเขียว ด่างก็คือด่าง
เราแจกไม่ใช่เหรอคะเราไม่ได้ขาย
อ่าใช่ครับแจกแจกพูดผิด
เราแจกให้ลูกเพจแต่ลูกเพจให้ออกค่าส่งเอง ไม่รู้ของลูกเพจเป็นยังไงเนาะเอามาโชว์กันนะ
ก็มีบางท่านครับส่งมา
แล้วแล้วเป็นไงคะด่างไหม
เขาส่งมาแค่ตอนได้รับแล้วก็เริ่มเพาะปลูก
อืม
ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่า ปวดหลังกันน่าดูนะฮะ
แล้วที่เยอะๆจะทำไงดีที่ยังเหลืออีกประมาณ
ทำใจครับ
ยี่สิบถาดที่ยังไม่ได้แกะนี่อันนี้
อืม
เราแกะยังหนึ่งถาดนี่ยังเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห ขนาดหนึ่งถาดที่เราออกมายังเหลืออีกสิบถุงอีกสิบแพ็ค นี่ถาดเดียวนะคะแล้วเราเหลืออีกกี่ถาด ยี่สิบกว่าถาด มีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
ไม่มีครับก็ขอให้สนุกกับการเลี้ยงกระบองเพชรนะฮะ ใครมีอะไรเสนอแนะก็
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ใช่ครับผม
มาแลกกัน
นี่ก็เป็นวิธีของผมนะครับยินดีรับคำนะครับคำแนะนำเสมอ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝาก Cactus Lab ด้วยนะคะ